โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเปลี่ยนชื่อ Valo นะครับผม หลายคนที่ตั้งผิดไปแล้วไม่ถูกใจ อยากจะเปลี่ยนก็ดูคลิปผมเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ และเขียนว่า Riot Account นะครับผม ลิงก์แรกเลยนะครับ อย่างไอตอนแรกมันจะให้ใส่รหัสก่อนนะครับ นี่ตอนแรกเข้ามามันจะเป็นหน้านี้นะครับผม เราก็ใส่รหัสที่เราจะเปลี่ยนชื่อนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ก่อน เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผม วิธีเปลี่ยนเราก็เข้ามามันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับผม นี่เราดูหัวข้อนี้เลยครับ Riot ID นะครับ อันนี้คือชื่อเรานะครับผม ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม มันจะให้รอ 30 วันนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้อีกรอบ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ แต่ผมเปลี่ยนไปแล้ว มันต้องรออีก 30 วันนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้อีกรอบ โอเคครับ สำหรับเปลี่ยนชื่อ Valorant ก็มีแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ